สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ต้อหล้าก็พาพี่น้องมาหาเก็บผักอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้ออยากกินดอกสโหนฝรั่งค่ะพี่น้อง อยากกินดอกสโหนฝรั่งก็เลยแบบว่าย่างมาหลังบ้าน สวนหลังบ้านค่ะพี่น้อง ที่ต้อมาหาเก็บสะเดาเก็บหยังนี่แหละค่ะ ก็สิมีดอกสโหนเยอะแยะเลยค่ะ ดอกสโหนฝรั่งเนาะค่ะ เขาเรียกว่าดอกหญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะพี่น้อง แต่เป็นดอกสีเหลืองนะคะ ตัวนี้สิเอาไปแทนดอกสโหนบ้านเฮาได้ ต้อสิเก็บไปทำกับข้าวมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บนำกันกับต้อค่ะ เต็มเลยค่ะพี่น้อง หลาย อันนี้ดอกเนยนะพี่น้อง ดอกเสมอค่ะ สวย แต่ดอกสโหนก็เป็นตัวนี้จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้อสิพาพี่น้องมาเก็บเอาแล้วกะสิเอาไปทำกับข้าวเนาะพี่น้อง เอาไปทำกับข้าวกันค่ะ มาเก็บนำต้อค่ะพี่น้องจ๋า เก็บดอกสโหนนำกันนะพี่น้อง ก็สิมีดอกอ่อนดอกแก่ผสมกันไป แต่ว่าก็หลายอยู่ค่ะ เอาไปทอดใส่กับไข่ก็แซ่บเด้จ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เอาไปทอดใส่กับไข่ก็แซ่บ แต่มื้อนี้ต้ออยากเอาไปใส่อ่อมค่ะ เฮ็ดอ่อม อยากเอาไปเฮ็ดอ่อมค่ะ มื้อนี้อยากกินอ่อมไก่ อยากกินอ่อมไก่ก็เลยมาหาเก็บผักป่าค่ะพี่น้องค่ะ เก็บผักป่า เก็บดอกสโหนค่ะ หน้าฮ้อนผักป่าบ่อึดพี่น้อง กินได้ซุอย่าง กินได้ซุแนว คือบ้านเฮานั่นล่ะจ้า ผักบ้านเฮากินอีหยังกินได้ อยู่นี่ก็กินได้เบิดคือกันจ้า บ่มีเบี้ยบ่มีพิษค่ะ ที่ส่วนมากเพิ่นสิว่ายีบยีบนี่ก็คือแบบว่ากินแล้วท้องเสียถ่ายนะคะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นคันคำว่าถ่ายนี่ เพิ่นแบบว่าอันตรายแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายกับฮากนี่เขาสิบ่เข้าใกล้กันเลยค่ะ คันอันคำว่า เอ้ย ข่อยฮากว่าซั่น ข่อยถ่ายจั่งซี้ ข่อยท้องเสีย คันเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่มาใกล้กันเด้พี่น้อง จักว่าเพิ่นย้านอีหยังคัก ย้านอีหยังแหน่ นกต้อก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นย้านมันแปด พี่น้องเอ้ย ฝรั่งเนาะฝรั่ง จ่มให้ฟังก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เต็มไปเบิดอยู่พี่น้อง เต็มเดิ่นไปเบิด มันผสมผสานกับดอกอันเนยเนาะค่ะ ดอกหญ้าเนยนี่ก็งามงามพี่น้อง งามอีหลีเบิ่งค่ะ พุ้น สวนดอกไม้ส่วนตัวของต้อนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือสวนดอกไม้ส่วนตัวหลังบ้าน ไม่ต้องไปหาไกลค่ะ ใกล้ๆ หลังบ้านต้อเองค่ะ แหวกหญ้าเนย แหวกหญ้าเนยมา เก็บดอกสโหน่ก่อนเด้อ ดอกสโหน่บานเช้า ดอกสะเดาบานเย็น เสียงนกนางนวลฮ้องแตกแซวแซวอยู่พี่น้อง นกนางนวลหลายแท้ที่หลังบ้านต้อเนี่ย นี่แหละค่ะ เพิ่นว่าผักกระเฉด ผักกระเฉดไอ้ฝรั่งค่ะพี่น้อง คือดอกสโหน่นี่แหละค่ะนี่ เพิ่นว่าผักกระเฉดฝรั่งเนาะจ้ะนี่ เพิ่นว่าต้อก็ว่านำเพิ่นเนาะ ต้อเอากะต่าห่างมาโพดพี่น้อง มันก็เลย ดอกสโหน่ก็เลย มันนั่น มันเหี่ยลงข้างล่างอีกเลยพี่น้อง โอ้ งามคักจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ค่ะ ดอกเนยค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะทุกคน โอ้ย ธรรมชาติแฮง นกฮ้อง เก็บผักป่ากินด้วยกันค่ะทุกคน เก็บผักป่าไปทำอาหารเนาะค่ะ เสียงกลุ่มมอเตอร์ไซค์เพิ่นยังมา เพิ่นอยู่นี่อยู่จ้ะ คืนนี้อีกคืนหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เมื่อคืนนี้ม่วนกุ๊บขนาดเลย ได้ยินเสียงเบิดคืน ต้อเข้าไปนอนในบ้านค่ะ พี่น้องจ๋า นอนเก็บคิง นอนเต้นเก็บคิง แล่นเข้าไปนอนในบ้าน เพิ่นละม่วนคักม่วนแน่ ได้ยินเสียงมิดอีกเทื่อหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง ตี 4 ตี 5 จั่งมิด จั่งเงียบ เดี๋ยวมื้อแลงก็ม่วนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่ บ่ได้ผ้าปิดดังมานำพี่น้อง อันหญ้ามันเข้าดัง กินหญ้าเข้าดังมันก็สิแพ้ขึ้นอีกแล้วเนาะ ต้อนี่ก็ได้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย แมงบ้ง แมงบ้งอันนี้เต็มต้นแล้ว แมงบ้งมากินต้นดอกไม้เต็มแล้วพี่น้อง โอ้ สิได้ไปเอาผ้าปิดดัง เริ่มแพ้ขึ้นอีกแล้ว ตืดๆ แล้ว คนนี้หยังมาขี้แพ้คักแท้ แพ้ฮอดดอกไม้ แพ้ฮอดหญ้า ฟ้าวเก็บก่อนพี่น้อง ได้เอาไปอ่อม แซ่บแต่ที่เนี่ย ยังสิหญ้ากับปลิวบนๆ กะต่าต้อห่างจ้ะพี่น้อง กะต่าห่างมันก็เลยเหี่ยลง เก็บได้นำ เหี่ยลงนำ เก็บนำกันเด้อจ้า เก็บผักเก็บหญ้า เอาไปเฮ็ดกับข้าวกัน อยากกินผักหยังก็นำหาเก็บเอา บ่อึดแต่ผักสิกินพี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าผักเกษตร อันฝรั่ง สะเดาจ้าพี่น้อง สะเดาที่ฮอยต้อเด็ดอันยอดมันตรงนั้น มันก็ป่งใหม่ มันก็กำลังยอดอ่อนๆ คันเฮามาเด็ดยอดสิ มันก็ยอดอ่อนมีอยู่พี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้บ่เอาสะเดาเนาะพี่น้องเนาะ เอาสโหนแทน ยอดมันสิก็ไปกินกับส้มตำ ฮ้อนๆ สิตำบักหุ่งแซ่บพอปานหยังพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ยำกิน ผัวกินสปาเกตตี้ เมียกินยำ โอ้ย ฮ้อน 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 เข้าฮ่มก่อนพี่น้อง ฮ้อน โอ้ย สวีเดนจั่งใดมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ อีพ่ออีแม่ เพิ่นอันมาดามบ้านนาเพิ่นว่าฝนบ่ตก อันสะเดาบ่ออกหมาก แม่นอีหลีตัวละพี่น้อง เบิ่งก็ดู เออ เป็นใบแก่เบิดเลย แต่เก่านี่ดอก มันสิออกหมากเต็มเลยจ้าเนี่ย มันสิออกหมากเต็มเลยต้นสะเดานี่จ้าพี่น้อง แต่ปีนี้คือบ่มีหมาก คือว่าอีหลีล่ะตัวเนาะ เออ ของแต่สังเกตเพิ่นว่าก็จั่งสังเกตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หลายพี่น้องหลาย แต่ว่าผิดสูตร ต้อบ่ได้เอาแนวปิดจมูกมา ต้นผักติ้วก็ออกหมากแล้วพี่น้อง ผักติ้วอยู่หลังบ้านก็บ่อึดบ่อยาก อยากกินต้มส้ม นี่ก็แล่นมาเก็บผักติ้ว สวนหลังบ้าน สวนส่วนตัว สะเดาก็มี บ่ได้ไปหาไกล ซีโร่ก็ยังหลายคัก ซีโร่แบบแกงใส่นั่นเม็ดไข่มดแดงพี่น้องแซ่บหลาย เก็บมันมือเด้อจ้า มาเก็บมันต่อเด้อทุกคน มาเก็บมันต่อเด้อ มันมือค่ะ มีหลายอ่อนๆ สำหรับตอนนี้ ลากเอา ลากเอา เพิ่นมาถางหญ้าออกจากต้นอันเชอร์รี่อยู่ตัวนี้แหม โอ้ย เพิ่นมาตัดหญ้าออกจากต้นเชอร์รี่อยู่พี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ได้หลายแล้วค่ะ นี่จ้า ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ดอกสโหนก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ดอกสโหนแล้ว ต้อก็สิพาพี่น้องกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่เอาใส่แต่ดอกสโหน ก็สิเอาผักแนวอื่นใส่นำอยู่ อยากกินอ่อมไก่พี่น้อง ไปกินข้าว ไปเฮ็ดแนวกินอ่อมไก่กินเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไป กลับบ้านนำกันกับต้อจ้า โอ้ย อากาศร้อนดี เก็บผักไอ้สวนหลังบ้านพี่น้อง เก็บผักสวนหลังบ้าน งามแฮง พุ้น เต็นท์เพิ่นก็นอน อุ้ย หมากเชอร์รี่พี่น้องเจ้าขา เชอร์รี่กำลังเป็นหมาก เชอร์รี่กำลังเป็นหมากพี่น้อง พุ้น พวกเต็นท์เพิ่นก็กางเต็นท์เต็มสนามไปเบิดจ้า ม่วนแฮง โอ้ย นี่เชอร์รี่ต้นหนึ่ง มื้อนี้เฮาสองคนสองผัวเมียเอาขวดมาพันจ้ะพี่น้อง เอาขวดมานั่นใส่เครื่องพันค่ะ เปลี่ยนเป็นเงินนะคะพี่น้อง ไปดูกันค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกันสวีเดนค่ะ เครื่องมันเต็มค่ะทุกคน เครื่องเต็ม เพิ่นก็แฟนต้อไปเข้าไปในอีก้า ห้างอีก้าให้เพิ่นมาเอาเครื่องข้างใน เอาขวดข้างในก่อนค่ะพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นเครื่องพันขวดของสวีเดนค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว 190 เนาะพี่น้อง เพราะว่า เงินมันก็สิออกมาตรงนี้ค่ะ อัตโนมัติ ขวดหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณนี้ ถ้าขวดโค้กขวดน้อยสิก็ขวดละ 2 โครนค่ะพี่น้อง บ่คือเมืองไทยเฮาเด้จ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นพวกกระป๋องก็โครนเดียวค่ะ ถ้าเป็นพวกกับขวดพลาสติกสิเป็น 2 โครนค่ะ บ่คือเมืองไทยเฮาไปชั่งกิโลขาย อยู่นี่บ่ต้องชั่งกิโลขายค่ะ เอามาเก็บ ที่คนสวีเดนเก็บขวดขายนี่ไม่แปลกค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่เก็บขวดขายไม่แปลกค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนเขาก็ส่วนมากเขาสิดื่มกัน แล้วก็เขาสิเก็บขวดไว้ เพราะว่าขวดขวดหนึ่งก็เป็นโครนหนึ่ง โครโน หรือว่า 2 โครนนะคะพี่น้อง เครื่องพันของเฮานี่ก็คือแบบว่าบ่ต้องเอาไปชั่งกิโลขายเนาะค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็เขาก็ต้องเก็บขวดไว้ เวลาเขาดื่มแล้วเขาก็เก็บขวดกันไว้ ไว้เอามาพัน เอามาเปลี่ยนเป็นเงินจ้า ทำต่อได้แล้วค่ะทุกคน ทำต่อได้แล้วค่ะ เพิ่นมาเอาขวดเปลี่ยนล้างข้างในแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ มื้อนี้ต้อมาหาเก็บอันนั้น หมากวินแบไปตำกินจ้ะพี่น้อง เก็บเอาวินแบไปตำกินก่อนนะพี่น้องเนาะ มาเก็บนำต้อค่ะ ไปตำกินหมากวินแบเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังให้แฟนไปนั่น คุยกับย่าอยู่ข้างบนบ้านอยู่เนาะจ้า ตัวนี้แก่แล้วค่ะ มันกำลัง ต้อสิไปตำกินคือหมากยมแหมจ้ะพี่น้อง อยากกินหมากส้ม อันพากันไปพันขวดมา เอาขวดไปเปลี่ยนเป็นเงินมา ก็เลยนั่น แวะมาบ้านย่าเลย บอกแฟนว่า ข้อยอยากกินตำหมากส้มแฮงว่า แล้วพาข้อยไปบ้านย่าแน่ว่า ข้อยไปเก็บอันหมากวินแบไปตำ บอกแฟนว่าจั่งซั้นจ้ะ ดูค่ะ หลายค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ย เอาไปตำแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ เก็บก่อน อุ้ย มือหนึ่งก็สิได้จับ ดึงอันนี้ไว้ แดดฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ย 30 องศา ต้อมาเก็บเอานั่นน่ะ แต่ว่าฮู้บ่ว่าเป็นหยัง ต้อให้แฟนไปอันนั้นน่ะ คุยกับย่าไว้บ่ให้ออกมาข้างนอก หาเทื่อย่าเพิ่นแพงแหมพี่น้อง เฮ้ ลูกไพร่อีหลีเอาหลอดิ ลูกไพร่แหม หัวใสแท้ดิลูกไพร่เพิ่นน่ะ มันแดดพี่น้องเหลียวเห็นบ่บุ ต้อก็บ่ฮู้คือกันว่าเห็นบ่ แต่ว่าต้อสิฟ้าวล่าวเอาก่อนเนาะ เอาไปตำ อุ้ย เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า เราไปตำกินซื่อๆ นี่แหล้ว อยากกินส้มแหม เป็นจั่งใดคะพี่น้อง มื้อนี้ต้อก็พาไปหลายหม่องหลายแก่อยู่เนาะพี่น้อง พาเลาะเนาะพี่น้อง เลาะหาเก็บดอกผัก เก็บหมากอันไม้ไปพันขวด คลิปนี้เป็นจั่งใดคะ ม่วนบ่คะ ไปเลาะหาเลาะนำกันกับต้อนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ต้อเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่ค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ